อันนั้นก็สุดหล่อนะคะพายป๋องกำลังจะขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วโอ้โหวิธีการขึ้นรถของช้างนะคะ โอ้ ดูนะคะ ขึ้นรถแล้ว นี่
อันนี้ตะมุนเลยวัดแต่เราจำเดี๋ยวเพื่อนเด้อย่อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ งานด่วนงานเร่งนะคะ วันนี้ พี่พายแก้วกับพ่อใหญ่ ทีทัพไทยนะคะ มาร่วมงานบวชแห่นาคนะคะ ที่บ้านไพรเวงนะคะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เจ้าภาพได้ติดต่อว่าจ้างนะคะ ช้างเป็นระยะเวลา เป็นเดือนแล้วนะคะ ติดต่อ ให้ช้างมาแห่งานนะคะ แล้ว เราก็จัดลายช้างได้เสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ พอดี เกิดเหตุนะคะ เพราะว่า โควิดนะคะ ก็เลยยกเลิกงานตั้งแต่กลางคืน ก็คิดว่า เจ้าภาพยกเลิกไปแล้วนะคะ บังเอิญนะคะ นาค พี่นาคอยากขี่ช้างแห่เข้าบวชนะคะ ก็เลยโทรมากริ้งกลั้งกันมาเมื่อเช้านะคะ ให้รีบมาด่วนมาไว เพื่อจะได้มาแห่งานนะคะ ก็ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงกันแล้ว แล้วก็รีบแต่งตัวนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องใส่ชุด
เอารอจับจะไรมันเต้นไรแต่
นาคจะได้ขึ้น
ไป ชุดนี้
นี่นะคะพายแก้วเสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือพ่อใหญ่นะคะ
เอาเบอร์เริ่มทันเด้อ
พ่อใหญ่
ตักไรโบรประกาศ
องค์ประกอบเยอะนะคะนี่
เอาเปิดตรึมเลย
มาดู การแต่งกาย นี่นะคะ ต่างคนต่างรีบนะคะ
สรุปยังได้แค่
นี่พ่อใหญ่ก็แต่งกัน3คนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ก็
อารุคุณบาทอารุคุณยานเจริญเจริญ
เพราะว่าโควิดนะคะทำให้
ตามเจริญ
มีปัญหา นะคะ ว่ายกเลิกแล้วแต่ว่าพี่นาคไม่ยอมนะคะ พี่นาคอยากนั่งช้างแห่ พี่นาคบอกครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ขอได้ขี่ช้าง พญาคชสาร ก่อนบวชนะคะ ใครได้ขี่ช้างก่อนบวชนี่ถือว่าดีมากเลยนะคะ พี่นาคบอกว่าตั้งใจ สุดๆนะคะ ที่จะได้นั่งช้าง เข้าบวชอยู่ในร่มกาสาวพักนะคะ ก็ไม่มีรถแห่นะคะ ได้นั่งช้างแล้วก็เข้าวัดเลย เป็นกำลังใจให้ พวกเราชาวช้างนะคะ มาด้วยความเร่งรีบมากนะคะ ขอให้งานปลอดภัยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทั้งพ่อไม้ทั้งพ่อใหญ่ก็ รีบๆกันมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ นาคขึ้นบนหลังช้างแล้วนะคะ ขึ้นบนหลังพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะนี่
เอาแต่งไทย
เดี๋ยวพี่พายแก้วจะมาใช้ขึ้นนะคะอยากดูนะคะ พ่อใหญ่ศรีทับไทยมานะคะ ด้วยการแต่ง หน้าลายไทยนะคะ
นั่งกลางนะนั่ง
มาแล้วค่ะ มาแล้ว มากัน3เชือกนะคะ พ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะ พี่พายแก้วนะคะ พ่อแม่นาคนะคะ ก็นาคของเรานี่ก็จะเดิน อ้อมโบสถ์นะคะ3รอบ เป็นธรรมเนียมนะคะ อ้อมโบสถ์3รอบค่ะ พ่อใหญ่สี แก้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะเป๊ปซี่ก็มาด้วยนะคะพี่เป๊ปซี่ก็ มาแห่นาคนะคะ แต่ว่าคนละเจ้าภาพนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะกลับกันแล้ว นี่นะคะตะมุตะมิวันนี้ได้ออกงานเรื่อยๆแล้วนะคะ งานเข้าเยอะเลย ก็แห่เข้ามาวัดด้วยกันนะคะ วัดภูมิเทพนะคะ ด้านนู้นคือพายอามนะคะ ตอนนี้ก็ ทรงเครื่องแล้วนะคะ เพราะว่า เจ้าภาพแห่นานไม่ได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้ ไม่มีรถแห่นะคะ หล่อไหมคะนี่เป๊ปซี่หล่อมากเลย เก็บภาพนะคะมาฝาก ส่วนด้านโน้นคือพายป๋องนะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ แม่ควานไม่กล้าเข้าใกล้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยชิน พี่เป๊ปซี่แต่ง ทรงเครื่องแล้วนะคะหล่อมากเลย พายแก้วมาหา พี่เป๊ปซี่หน่อยนะคะ พายแก้วแห่เสร็จหลังนะคะแล้วก็มาหาพี่เป๊ปซี่แล้ว นี่นะคะส่วนพี่เป๊ปซี่เขาแห่เสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศในงานนะคะตอนนี้ แห่งานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พายแก้วกับพี่เป๊ปซี่นี่ ตัวเราจะไม่อ้วนกว่านะคะตัวเราจะผอมกว่าพี่เป๊ปซี่จะอ้วนตะมุติมิมากกว่ากันนะคะ พี่แซมอยู่บนหลังช้างนะคะ ควานขันก็อยู่ข้างล่างนะคะตอนนี้ถอดชุดกันเรียบร้อยแล้ว คุยกันตามภาษา พ่อควานนะคะ บรรยากาศในงานคนเยอะมากค่ะแต่ว่าไม่มีรถแห่นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ญาติพี่น้องก็มาร่วมงานกัน นี่ รอคนละแบบนะคะรอเล็กเจอรอใหญ่นะคะ พลายแก้วเรา อายุ16ปี พี่เป๊ปซี่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ20นะคะ พลายแก้วเป็นน้องนะคะแต่ความสูง ก็พอๆกันแล้ว
บ่ ไม่ พอเดี๋ยว
เสร็จแล้วนะคะวันนี้ แห่กันแบบง่ายๆนะคะ งานรีบงานเร่งงานด่วนมาแบบกระทันหัน คิดว่าไม่ได้มาแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าภาพ บอกยกเลิกไปแล้วแต่ว่านาคไม่ยอม บรรยากาศในงานนะคะ นี่ พี่พายแก้วกับพี่เป๊ปซี่นะคะพี่เป๊ปซี่เขาตัวหนามากเลย ควานขันอยู่ด้านนั้นนะคะ ใครสูงกว่ากันคะ เป๊ปซี่สูงกว่า คนพายป๋องอยู่ด้านหลังตรงนั้นกินน้ำอยู่ ใครสูงกว่ากัน พี่เป๊ปซี่สูงกว่าเนาะ เท่ากัน แต่หัวพี่เป๊ปซี่เชิดกว่านะคะ เชิดหนากว่า โอ้ยนุ่น อันนั้นก็สุดหล่อนะคะพลายป๋องกำลังจะขึ้นรถ ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว โอ้โหวิธีการขึ้นรถของช้าง ดูดูดูนะคะ ขึ้นรถแล้ว นี่สุดยอดมากเลย พ่อใหญ่ก็กำลัง จะไปขึ้นรถเหมือนกันนะคะ ค่ะ เขาขึ้นรถแล้วนะคะ มาดูการขึ้นรถของ พี่หนุ่มเป๊ปซี่นะคะ เอ้า วนด้วย ขึ้นแบบ ชำนาญมากเลย ไปแล้ว ไปแล้ว แต่ละเชือกก็จะมี วิธีการขึ้นที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นไปแล้ว สวัสดีค่ะ